สวัสดีครับเราโอสกลับมาข้าวครับคลิป battle บรรยากาศนะครับผมวันนี้มาอยู่กับสายลมจะเปลี่ยนเป็นพลังกับบาฟซาก้าเฮ้ไม่ใช่คุณตา โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยสตาร์ทอัพอากาศ
โอเคโอเค นี่เมตา
เมตาคอน
คอน
เย้
<laughs> อันนี้เป็น
แมทอัพไอ้แก่
เออแมทอัพไอ้แก่กับไอ้แก่แล้วผม <laughs> ไอ้แก่สามพันปีกับไอ้แก่ที่แข็งแกร่งที่สุดมือเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหลุดเลย เก็บสี่เก็บสี่
ขอเล่นไอ้แก่ไอ้แก่สามพันปีก็เป็นพี่โดแล้วผมส่วนไอ้แก่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นพี่ก้าวแล้วผมเอ
ไอ้แก่ไอ้แก่
ไอ้แก่
match up ไอ้แก่
โอเวียครับผม
จุ๊บ เริ่มก่อน
จะได้เพิ่มไหมเนี่ย
จัว อ่า
ถึงคริ
ไหลผ่าน
จัว ทิ้งเด็กดำ ไหล สกิลแวนเสิร์ช
เสิร์ชโร่หรือดาบ
เสิร์ชการโร
คาเทนอยยูชะ
แล้วก็จวนหนึ่งตัวเริ่ม
เฮ้ย บัฟซาก้าแน่เลย
มาครับเล่นบาฟ เจ็ดแปดพัน
เข้าเลย
คิดคอทิกเกอร์
ไม่เอาแล้ว
โอเคผ่าน
จัว ทิ้งแท็กกี้ ไลท์ครับเอาก๊อตไลท์ครับ ที โอ มีสกิลหยิบออเดอร์ได้หนึ่งใบ ออเดอร์จัดเมนเมลสตอมขึ้นมือ
การลงทันของ
เมลสตอมไอ้แก่
เมลสตอม
หอยแก่
ไอ้แก่
สภาพน้ำ
<laughs> เฮ้ย
ขึ้นก่อน
เรียกเฮี้ยสุดเลย
งั้นเทิร์นแต่สามที่จวดหนึ่ง
เฮียเดี๋ยวพี่ก้าวไลฟ์คนตายเกียร์สามก็ต้องเซ็นเซอร์อีก
เรื่องอะไรวะ
เป็นรูปขวย
โอ้
อ๋อ
แค่นี้ต้องเซ็นเซอร์ละ
เปิดเจ็ด ลงครับเปิดเจ็ดหนึ่งสอง สองสี่หกเจ็ด เอาเมลติดชื่อ Maelstrom ขึ้นมือ
เหมือนวาเลออสเลย
จริง ขึ้นมือ จากนั้น ยัดมือหนึ่งใบเข้าโซ่เอา Maelstrom ทางอะไรเข้าโซ่
อุ้ย
อุ้ยโหด
โอ้สมครบ
เฮ้ยลงไปตีเลย หมื่นหายดอยไอซอ
อุ้ยจอดับ
อุ้ย
ไม่กัดครับ
ตกใจเลย
เออ
ไม่ตกทิ้งงี้หมื่นตีแวน
โอเวอร์เข้า
เช็คคีครั้งนี้โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
ตายก็ตาย
สองหมื่น
เขียวเขียวเห็นเขียวเขียวเดี๋ยวว่าโอเวอร์
โอเคผ่านแล้ว
อาจารย์จัว
แอดแดบีคาเนต
ทิ้งไลท์
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปไม่ต้องถ่ายหน้าแล้วตอนนี้
ต้องถ่ายอะไรขี้เกียจละ
ขี้เกียจคนคนตัดอะขี้เกียจตัด
เบื่อละ ขี้เกียจขี้เกียจตัด
แบทเทิลเลยแวนเปิดสิบ
เขาเลย
คริติคอลทิกเกอร์
เนี่ยเขารู้เขารู้หลังบ้านหมดเลยตอนนี้
ไลท์พี
เออ
สิบ
เก้า
สิบ
สิบ
โอเคผ่านครับ
เป็นจั่ว
ว่าจะซื้อขาตั้งแบบนี้อีกสองอันแล้วก็เซ็ตแล้วก็ตั้งโทรศัพท์ถ่ายสองนัด ใกล้ๆแบบ Full เอชดี
ทิ้งคีเลย คี
เฮ้ยทิ้งคีย์ไปสองใบแล้วเว้ย
ไลท์
スタンドアンドドロー。ふん。風を横糸、海を縦糸に紡いで生まれし竜よ。伝説に応え、あるべき形に。ソーランハリュー、Glory Maelstrom にクロスライド。
เทคเอากอสเมื่อโดนทับเปิดเจ็ดสอง
กอรี่เมลสตอม
สี่หก เจ็ด
What the fuck
คอคอฟอสหนึ่งใบ
เยเค เมลสตอมอยู่ไหน
อยู่ในเสื้อ
มองไม่เห็นสาธุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มี
<laughs>
ใช้ออเดอร์
เยเท่การลงทันของเมลสตอม
คอวาริออนอีกรอบเปิดเจ็ด
บาริออน
สอง หกเจ็ด
<laughs> เหมือนจริง
กอรี่ขึ้นมือ
มีสตาร์เปิดละ
มันแบบเข้าโซป่ะ
หนึ่งใบเข้าโซ
เย้เค
นี่มาแล้ว
คมคม
จัด
เดือด
ชิบหายมือแปลกๆ
ก็ขบมือทิ้งไปซะจังหวะเนี้ย
ทิ้งก็ได้
โดดโซ่หนึ่งใบ
คอมเมนต์สอง
มีเพื่อสองใบ
skill ใช้อีกทีหนึ่ง
ทิ้งอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าอ่าบอกนะอันนี้มันนับเป็นตัวใหม่
เอาเมลสตอม ใช่แต่ไม่เป็นไรเรากดได้สี่ครั้งเลยครับ
<laughs> ทิ้งมือสี่ใบ
เอาอีกที
สิบห้าเปิดก่อน
สิบหมื่นนี้มันเป็นโคโลโคโลบวกห้าพัน
แม่น้องเป็นคุณตาครับ
หนึ่ง จบ battle
เป็นโครู้โครู้
สลับที่ครับคุณตา
เออก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
หนึ่ง
ร้อนตัวทำไมเนี่ย
ไม่รู้บอกเลย
ขาดบอร์ดไปที่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับตัวหนึ่ง
อ่ะ สอง ยี่สิบหกแถวหน้าปัดห้าพันลืมไปเลย
รอบที่สอง
รอบที่สอง
เข้าเลย
เช็คบอร์ด over trigger
เย้เก้มาแล้ว
สายลมจะเป็นพลัง
ให้ข้างนี้
เชี่ยมาแล้ว
ฮิวได้
พลังของเสียโด
จั่วสองใบ
แล้วก็แถวหน้าปัดหมื่น
แถวหน้าปัดปัดหมื่นเป็นเป็นห้า
แวนสองขี้
แม่งสองที
ไอ้เหี้ยตายแล้วมั้งเนี่ยพลังแวน
โอ้โห นี่ขึ้นมือ
เชี่ยมันตีได้สองรอบป่ะ
อืม
เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังครั้งนี้สามยี่สิบสามเฮ้ยไม่ยี่สิบสามสามสามแล้ว
นี่สามห้า
เย็ดมาก
ครั้งที่สี่ของ Maelstrom โจมตีร้อยล้านครับ skill ถ้า Maelstrom ตีครั้งที่สี่ทำการยิงอีกฝ่ายหนึ่งไปแล้วก็จั่วหนึ่งยิงเลย ร้อยล้าน
เชี่ยสองครีเออกี่เดียววะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวคีแวนมาแล้ว
ทีเดียวดิทีเดียวเฮ้ยเอ้ย
<laughs> ใจตกไปตะตุ่ม
เออ
เฮ้ยทำไมไม่เอาอีกแดมมา
ที จบ turn
เออทำไมไม่เทค
เดลสตอมนี่ออกจาก soul มาเข้า soul ไปผ่านแล้ว
เฮ้ยเข้าเทอร์ลิมิตเบรกได้ละ
เชี่ย
ชัว
ระวังพี่โด ultimate break นะเว้ย
เจ๊ง
ยืน Glory Maelstrom อ่ะ
ไลท์ สามที่ วันนี้จั่วสองบายมือหนึ่งใบ
เฮ้ย
บายอะไรดีวะเนี่ย
เด็กเปรต
เชี่ย
เด็กแม่ง
ถ้าโดนตีเป็นไปอย่างนี้มันก็แตกเลยเนี่ย
ข้อข้อ คิวแวนการ์ดคาร์บานหนึ่ง
เฮ้ย
เปิดจนกว่าจะเจอ Dangerous Skill ที่ยังไม่ได้บายไปในเกมนี้
แมว
Dangerous Skill แถวหน้าบวกหมื่นห้า
เฮ้ย เชี่ย เย้เค
โคตรแรง
โคตรโหดโคตรอันตรายเฮีย
ตัวหนึ่ง แล้วก็จ่ายเจ็ดจี้จัวหนึ่ง ครับแถวหน้าบวกหมื่นห้าคนนี้บวกห้าพัน
รอก่อนรอก่อนน้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
เปิดเลยสองแปด
เชี่ย
เข้าก่อนไม่การ
คีโอเวอร์
อย่า
เอาบ้างเหรอ
คิว
โอ้โหไอ้เหี้ยฟื้นฟื้น
อี
พลังเด็กเปรตใบซ้าย แล้วก็คริ
ฟื้นฟื้นจัด
สองคริพลังเดี๋ยวเท่ากันแล้วกัน
สองแดม
สองแดม
ไอดอล โอ อี จี
อันนี้ แปด ยี่แปดสามแปดสี่แปด
สี่แปด อืม สี่สิบแปดให้พีจี สองที่ด้วย ทิ้งเป็น วีสอง
ไป เท่ากันครับสี่แปดรับเลย โอเคผ่านครับ
เชีย Judgment of Maelstrom
จัว เพอร์โซนาไลท์
เยส Glory Maelstrom
เพอร์ใหญ่ปะ
เคยอยู่นี่
นี่ เอ้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
มังกรร้องไงมังกรร้องมังกรคำราม
มัง เชี่ยมังกรคอโดโมเปล่าวะ
โอ้พี่พี่ว่าโกติเบสขนาดนี้ไอ้เหี้ย
กูว่ามึง
อ่ะทิ้งมือเรียก Maelstrom ก่อน
เฮ้ย ทิ้ง Maelstrom เพื่อเรียก Maelstrom จาก soul What the fuck
หนึ่งใบ
ก็ได้ skill
Maelstrom ตัวนี้ได้ skill เมื่อตีครั้งแรกลุกบาสหนึ่งลุก
เย้เคครั้งแรกของ turn หรือ
ครั้งแรกของ turn
ตัวมันอ๋อ
เฮียสายลมจะพัดกี่ทีเนี่ย
เราเราห้าถึงหก
ห้าหกทีหนึ่งคิดแป๊บอืมเอาเลยก็ได้
มือเน่า เกิดอาการมือเน่า
ใช้ออเดอร์
แถวหน้าปัดสองหมื่นตอนนี้
หน้าปัดสองหมื่น
โอเค
อืม
แล้วคอไทดอลแอสซอ
รวมรวมเพยใช่ไหม
ใช่ลบเลยสอง
สองหมื่นลงใช่สองหมื่นลงไป
ออเดอร์บอกว่าเมื่อมันไล่ปุ๊บบวกห้าพันตามไอ
ออเดอร์
ออเดอร์ในอีกใบใบอื่นในนี้ใน order zone ปัดให้ใครอีกให้ไทดอลห้าพัน
โอเค
อืม
เชียบวกพลังกันบึ้มบั่มสลัมเบ้เมียตอมอีกตัวเปล่า
ก่อนทิ้งเลยจัดไปทิ้งเอา Maelstrom ออกมาอีกใบหนึ่ง
และได้รับเทคเมื่อตีครั้งแรก
ครั้งแรกเทิร์น
พายากซะด้วย
สี่แดม เอาเลยครั้งแรกเมื่อโจมตี Maelstrom บวกห้าพันสามสิบแปด
เจ็ดเค
จบ counter blast หนึ่ง
เกการไงเนี่ยตะเบ็ดเช็ค
ทิกเกอร์ทิกเกอร์จะช่วยการได้
อ่า
ชิบหายแล้ว
ไทดอยซอโจมตีสามหมื่นห้า skill soul blast หนึ่ง van ปัดห้าพัน
หมดแล้ว หมดแล้ว
อันนี้ตีเสร็จก็จะโดดข้างหลังมาอีก
อันนี้ครั้งที่สอง
ไม่ใช่อันนี้ลุกว่ะ
จะตีเสร็จลุกก่อน
เอาลูก
นี่สลับนี่นี่หมดสลับ
บึมบัมสลัมเบ้
ความสลับเบ้เขาบอกเลย
กูยกมือไหว้เด็กให้ออกที่เกิดกันนี้ใช่
สายลมจะเป็นพลัง
อ้าไอ้เหี้ย
โอ้ชิบหายแล้ว
จบ battle battle นี้มีครั้งที่สองลุก
เหี้ยละ
สามสิบห้าสวัสดอีก van ปัดอีกห้าพัน
โอ้โหบึมบัม
บอม
มังกรกาฬสินธุ์สามสิบแปด
สอง
โอ้
ครั้งที่หนึ่งสองสามครั้งที่ vanguard โจมตีครั้งที่สี่โจมตีเป็นอ่าพลังเท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองโอเคเดี๋ยวก่อน
พี่จีแล้วกันครับ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวยัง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 
เฮ้ยมันมันมีห้าพีจีเหรอ
หยุดก่อน
มีท่ารับครับเลดออเดอร์ออเดอร์ Maelstrom สองใบอะ
ปึ๊บ ห้ามจริง
battle นี้ห้าม พี จี
เชี่ย
เชี่ย
การโจมตีของ Maelstrom ห้าม พี จี
เออเออเออ
นับพลังเลยครับ
เออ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 
นับนับพลังเลยครับ
สองหมื่นสามหมื่นสี่สิบสามสี่สิบสามห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดสี่สิบสามห้าสิบแปดไม้พอ
เออเออเออโอเวอร์เว้ยโอเวอร์เว้ย
หนึ่งได้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเวอร์เว้ยโอเวอร์เว้ย
เช็ค บอร์ดบอร์ด
โอ้ยดาบสองเล่ม
ดาบสองเล่มมาทำไมตอนเนี้ย
เฮ้ย เอาเว้ยถูก่อน
เชี่ยเหลืองเหลืองดำ
มันดำปีไอ้เหี้ย
โอเคผมก็จบแล้วคลิป battle ประกาศนะผมเป็นฝั่งของสายลมที่ชนะไปนะผม
ครับ
เฮียตีแรงมาก
ตีแรงมากครับ
ตีแรงบัดซบเลย
ของใหม่
โอเคครับผมก็ทั้งสอง deck นี้ครับผมเป็นของใหม่ทั้งคู่นะครับผมของคุณตาก็เพิ่งออกในเดือนที่แล้วนะครับผมเป็นชุด S S D D Z S S ศูนย์ สี่นะครับผม เป็น starter deck ส่วนของ Maelstrom ก็มีของ sub ใหม่จากบล็อกศูนย์หก
กอรี่
หรือเปล่าวะเออศูนย์หก
ใช่ศูนย์หกหกศูนย์หก
โอ้แต่ก็
เป็น
อะไรกับมันเนาะ
เป็น Glory Maelstrom นะผม
ใช่ครับในที่สุดเขาก็ได้เบ่งกล้ามสักทีคนนี้
ใช่แล้วครับผม
ตีแรงยิบขึ้นเยอะ
ตาม sleeve เลย
เดี๋ยวสตอปเบ่งกล้าม
เบงกล้าม แค่ผมก็ใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลบีการ์ดเกมครับผมสวัสดีไม่มีอะไรทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายชาว
บาย